ใครที่ไปซื้อที่ดินสปกนะครับแล้วสปกใบนั้นแปลงนั้นนะครับติดจำนองกับธกสอยู่นะครับจะบอกว่าซวยทั้งคู่นะครับคนที่ซื้อเนี่ยไม่รู้ว่าที่ดินแปลงดังกล่าวเนี่ยติดจำนองอยู่กับธกส คนที่เอาที่ดินไปจำนองเนี่ยก็มาตัดแบ่งบางส่วนเนี่ยขายให้กับเรานะครับเราเป็นคนซื้อมากรณีที่ที่ดินที่เจ้าของเดิมเนี่ยมีใบสปกอยู่10ไร่ยกตัวอย่างนะครับแล้วเอาไปจำนองกับธกสไว้ แล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยตัวเองก็เป็นหนี้ธกสอยู่แล้วก็ตัดที่ดินส่วนหนึ่งอาจจะครึ่งหนึ่งคือ5ไร่มาขายให้เรา เราเนี่ยก็ถือที่ดินทำกินตรงนั้นมาเป็น10ปีแล้วแล้วเจ้าของเดิมเนี่ยที่ถือใบอยู่เนี่ยก็ใบมันอยู่ที่ธกสแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาไปยื่นขอออกโฉนดอย่างนี้เนี่ยยื่นไม่ได้นะครับตามคลิปที่แล้วที่ผมบอกนะครับก็คือว่าเราต้องไปยื่นคำร้องทั่วไปนะครับเพื่อบอกว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยเขามีบางส่วนเนี่ยเอามาขายเรานะครับ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ท่านรู้ไหมครับว่าถ้าสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรเนี่ยเขาจะทำเอกสารให้เราใหม่เนี่ยทั้งคนซื้อคนขายเนี่ยจะได้เป็นสัญญาเช่าแทนนะครับไม่ใช่ ได้เป็นโฉนดนะครับคนเจ้าของเดิมที่เหลืออยู่5ไร่ก็ไม่สามารถออกโฉนดได้คนที่ครอบครองใหม่ก็ไม่สามารถยื่นขอออกโฉนดได้สามารถได้เป็นสัญญาเช่าและเป็นสัญญาเช่าทั้งคู่นะครับและที่ซวยไปกว่านั้นนะครับทั้งคู่จะต้องรับภาระ หนี้ธกสทั้งคู่เลยนะครับทั้งคนซื้อคนขายที่แบ่งกันครับขายไป5ไร่ เราจะทำสัญญาเช่ากับสปกท่านต้องรับภาระหนี้ตามสัดส่วนที่ท่านถือที่ดินสปกแปลงนั้นนะครับเพราะฉะนั้น คนซื้อก็เดือดร้อนเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้รับเงินในการเอาไปจำนองกับธกสไว้ด้วยแต่ถ้าท่านประสงค์จะเช่าที่ดินแปลงนี้กับสปกต่อนะครับท่านจะต้องรับภาระหนี้ของธกสไปด้วยนะครับทั้งคู่เลยแต่ถ้าที่ดินแปลงนี้ไปติดจำนองธกสแล้วเอามาขายให้เราทั้งผืนถ้าเราไปยื่นการครอบครองเพื่อทำประโยชน์ท่านจะต้องรับภาระหนี้ตามสัดส่วนถ้า 100% ทั้งผืนท่านก็ต้องรับภาระหนี้ทั้งหมดไปด้วยนะครับอันนี้เป็นเงื่อนไขกติกาที่กำลังจะออกมาภายในสิ้นเดือนมีนานี้นะครับ